มาแล้ว
ยินดีต้อนรับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่งาน มงคลสมรส ระหว่าง เจฟ และก๊อต หากทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญสดับรับชมคู่บ่าวสาวได้ ขณะนี้ แต่แต่แต่ แต่ แต่
ซบเซาจัง
แต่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  เอาละค่ะก็วันนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติทุกคนก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นเราเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ คนไหนเจฟคนไหนก๊อตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อะไรฮะ
ก๊อตครับผมรับบทเป็นบาร์ครับ
ครับผมเจครับผมรับบทเป็นทศกัณฐ์ครับ
ต่อไปให้แนะนำตัวอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เจฟแนะนำก๊อตก๊อตแนะนำเจฟค่ะ
พี่ก๊อตรับบทเป็นบาร์ครับผม
ครับผม เจฟรับบทเป็น
ลืมบอก
ทศกัณฐ์
งั้นต่อไป ให้ทั้งคู่โทรหาคุณพ่อและคุณแม่ แล้วแนะนำบทของอีกฝั่งหนึ่งค่ะอ๋อเยอะไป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 เอาอย่างนี้
อ่ะมีคำถามนี่
ที่มีการไลฟ์ขึ้นมาเนี่ย เนื่องจากว่าเรามีการไปเช็ค feedback ใน Twitter แล้วหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าทำไมคู่นี้เคมีดีจังเลย อยากรู้ว่าทั้งคู่เนี่ย เข้าใจคำว่าเคมีดีในแบบฉบับของตัวเองอย่างไร
เคมีดี
คู่นี้เคมีดีเนี่ย
ใช่
มันต้องเป็นยังไงสำหรับความรู้สึกของแต่ละคน
มันคือ H2O
คนละเคมี
ไงดีอะ
เคมีดีเหรอฮะ
ผมก็จบสายวิทย์คณิตมาด้วย
เฮ้ย อวดเก่งนะอวดเก่งนะ อวดเก่งนะอวดเก่งนะน้องอวดเก่งนะ อ้าวตอบ
เริ่มที่เจฟก่อนฮะ
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่
ครับผมสำหรับขอบคุณสำหรับคำถามครับ ก็เจฟเลือกที่จะ ช่วยทุกคนนะครับรณรงค์เรื่องการลดโลกร้อนเหมือนเดิมครับ
ขอโทษนะคะก๊อฟพูดคนเดียวได้ไหมพี่
จะแบนน้ำมาแล้ว
เย้น้ำมาแล้ว
น้ำมาแล้ว
และนี่คือตัวละครลับของเราค่ะ
อุ้ยเขาสั่งเล่น
เอาจริงจังจริงจังเราคิดว่า คู่ที่เคมีดีสำหรับเราต้องเป็นยังไง
แล้ว
เข้าใจกัน
โคซิโร่พี่อะ
เข้าใจกัน
แล้วก็ดูเบื้องหลังกันและกัน
ขอโทษครับพี่ผมลงเอาให้
แล้วของ ก๊อตล่ะฮะ
ผมครับ ก็สำหรับก๊อตก็คิดว่าเคมีดีมัน มันเหมือนกับว่าจริง ๆ ใครก็ได้นะ ใครมาคู่กันก็ได้ แต่แค่บอกว่า ลักษณะ
อืม
ลักษณะอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบดูเข้ากัน มันดูรู้สึกว่าไปกันได้ ไม่ได้ขัดกันอะไรเงี้ย
อย่างนี้แสดงว่า เจฟเล็กก๊อตฟาก็ได้ใช่ไหม
อุ้ย
เพราะว่าใครก็ได้
นี่ว่าถ้าเป็นพี่อันฟ้าน่าจะได้
โอ้ย
อันฟ้าน่าสนใจนะเป็น feel อ้วนผอมจอมซน
คู่แข่งกล้วยหอมเหรอ
อ้วนผอมเป็นอ้วนผอมจอมซน
ปีหนึ่งปีสอง
น่ารักน่ารัก
ถามทั้งคู่ดีกว่าว่า
ยังไงคุณ
วันนี้มีซีนเข้าคู่กัน
เออ
รู้สึกไงบ้าง
วันแรก
วันแรก
วันแรกที่ได้เข้าคู่กัน
ก็ happy ดี
happy ไหมเหรอ happy ดีครับผม
happy ดีไหมอ่ะ
จริงจริงๆอ่ะเจ๊ว่ายังไม่ได้ คือเราเคยเรียนการแสดงมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็หายไปนานอยู่
อืม
พอมาเข้าซีนก็อาจจะมีแบบแข็งกระด้างบ้าง
แต่ตัวก๊อตไม่ก็ชิวๆ
ค่ะ
แบบเรา relax กับน้องอยู่แล้ว
ก็คือแปลง่ายๆว่า พี่เก่งกว่าหนูเยอะเลยเว้ย เพราะว่าตัวพี่เองก็คือชิลน้องถ้าน้องจะแข็งก็แข็งไปแต่ว่าพี่เก่งอย่างเงี้ยนะฮะเราเล่นไม่ใช่ ผู้ชมทางบ้านสามารถที่จะฝากคำถามมาได้
ส่ง SMS มาได้
แล้วเดี๋ยว SMS มาค่ะที่ 1990 190112 ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เลขนี้ค่อนข้างฮอต
แล้วก็มีแจกทอง
เรามีแจก
แจกทองท้ายรายการครับผม
ใช่มีแจกทองด้วยท้ายรายการนะฮะ แล้วก็เรามีแท็ก ไลฟ์ แล้วเดี๋ยวฟากับพี่เล็ก จะเป็นคนที่เอาคำถามมาถามให้
เดินผ่านเดินผ่าน
เดินผ่านเฉยๆเดินผ่านเฉยๆเดินผ่านเฉย
เป็น dialogue
เดินผ่านเฉยๆเดินผ่านเฉย
เป็นสคริปต์อ่ะ มันเป็นสคริปต์
และให้เดินมาถามว่า ให้เดินมาแล้วบอกว่า
ห้องน้ำอยู่ไหน
ที่สัมภาษณ์งานไปทางไหน
เอออันนี้
ที่สัมภาษณ์งานไปทางไหน
5 4 3
3 2มา
โทษนะครับที่สัมภาษณ์งาน เฮ้ย
ทางนี้
ของจริงมันเป็นยังไงน้องชายพี่
โชว์
ยังไง
ไม่ใช่น้องชายสิมึงพี่กู พี่บอคะของจริงอ่ะ ถ้าเกิดถามว่าไปทางไหนต้องทำยังไงคะ
ห้องน้ำอยู่ทางไหนครับ
ห้องน้ำไปทางไหนคะ เอาตรงๆมาเอาตรงมาขี้แตกแล้วค่ะ เก่งอยู่เก่งอยู่เก่งอยู่ นี่ก็ถือว่าเป็นญาติฝ่ายชาย
ญาติฝ่ายชาย
ญาติฝ่ายชายที่มาร่วมแสดงความยินดีกันด้วยนะคะ ก็ที่คำถามมันเข้ามาได้ เราจะค่อยๆถามทีละคำถามเนาะถามนี้ก่อนหลายๆคนชอบจิ้นกัน พี่เจฟกับพี่ก๊อตสูงเท่าไหร่เพราะน้องๆหลายคนอยากรู้ว่าตอนเข้าคู่แล้วเป็นยังไง
สูงเท่าไหร่คะ
182ครับ
182 แล้ว
174ครับ
174แสดงว่าพอยืน
ส่วนสูงมาก
พอยืนปุ๊บเนี่ย สายตาจะบริเวณแบบปากพอดี
อุ้ย
แต่เวลานอนเท่ากันอยู่แล้ว
ไม่รู้
ประมาณนั้นไหมประมาณนั้นงั้นลองยืนได้ไหมลองยืนเทียบให้เห็นหน่อยได้ไหม
อุ้ยมันมุมสูงอยู่นะ
เห็นไหมล่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เขายืนแล้ว
นี่ไงไม่เล่นไม่เล่น
โอ้ยเขินนะ
ไม่เล่นนะคุณเนี่ย
เอาดีซิสดาว
ไม่เล่น
ก็อยู่เหรอ
คำถามแรกค่ะจากทางบ้านถามว่า แก๊งวีแก๊งรุ่นพี่เหรอคะ
แก๊งนี้กับแก๊งเราไง
ก็แก๊งเรานี่หว่า
ไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเข้าซีนละ
ไปเข้าซีนกันนะคะทุกคนจ๋า
พี่เจ็บปิด